วิธีการตั้งค่าการเป็น Partner Affiliate ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาขึ้นให้ตั้งค่าเนาะ ก่อนที่พี่เปิ้ลจะพาไปตั้งค่า พี่เปิ้ลอยากอธิบายให้ฟังก่อนว่า เครื่องมือนี้เขาใช้ทำอะไรบ้างนะคะ และเราจะได้รายได้ยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นนะคะ ก็คือว่า Shopee กับ Facebook เขามาเป็น partner กัน แล้วเรา เอาสินค้าจาก Shopee มาวางแปะลิงก์ไม่ว่าจะเป็นตรงคำอธิบาย ไม่ว่าจะเป็นตรงคลิป ตรงโพสต์ ตรงการสร้างรายได้ ลิงก์ต่างๆนะคะ หรือว่าที่คอมเมนต์ของเราอะค่ะ แล้วถ้ามีคนกดเข้าไป มันก็จะลิงก์ไปที่ Shopee ซื้อสินค้านั้น หรือเขาไม่ซื้อสินค้านั้น แต่เขาไปซื้อสินค้าอื่น จากลิงก์ของเรา เราก็จะได้ค่าคอมนะคะ โดยค่าคอม Shopee นั้น Facebook เขาก็จะมาจ่ายเรานั่นเองนะคะ นี่คือการสร้างรายได้จาก Shopee Affiliate ทีนี้ ก่อนการตั้งค่าถ้าใครที่ยังไม่ได้โหลดแอปของ Shopee มาตามนี้นะคะ ให้ขึ้นไปโหลดแอปของ Shopee มาก่อน แล้วก็เตรียมสมุดบัญชีของเรา บัตรประชาชนของเราด้วยนะคะ เบื้องต้นพี่เปิ้ลจะพาทุกท่าน ไปกดสมัคร Shopee Affiliate ก่อน ก่อนที่เราจะตั้งค่า Affiliate ใน Facebook คุณไปสมัคร Shopee Affiliate ก่อน วิธีการไปดูกันค่ะ เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะแยกเป็น 2 EP EP แรกคือ EP นี้การสมัคร Shopee Affiliate ก่อนนะคะ EP ที่ 2 นะคะ พี่เปิ้ลจะพาตั้งค่าสร้างรายได้ในการเป็น Partner Affiliate นั่นเองนะคะ เขาค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนนิดนึง แต่ถ้าคุณทำได้ มันเป็นรายได้ที่ดีมากบางทีมากกว่าการสร้างรายได้บน Facebook อีก อันนี้พูดเบาๆนะคะ ถ้ามีการกดลิงก์สินค้าไป ถ้ามีการอะไรพวกนี้ เราได้ค่าคอมโดยที่เราไม่ต้องเสียหยาดเหงื่อแรงงานอะไรเลยนะคะทุกท่าน อยากให้คนที่ขึ้น Partner Affiliate นี้ตั้งใจฟังและตั้งใจทำนะคะ เพราะเป็นรายได้ที่ดีให้คุณอีกทางหนึ่งเลยล่ะค่ะ เราไปดูวิธีการตั้งค่า Shopee Affiliate ก่อนนะคะ ไปดูกันค่ะ เบื้องต้นเราจะไปโหลดแอปกันก่อนนะคะ แอป Shopee ถ้าใครใช้ iOS ก็ไปที่ App Store ถ้าใครใช้ Android ก็ไปที่ Play Store นะคะ
ให้เราไปที่ค้นหาแอปและเกมค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า Shopee จากนั้นก็กดค้นหานะคะ พอเรากดค้นหาก็จะขึ้นหน้าจอนี้มาค่ะ
แอป Shopee เราเห็นแล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะคะ พอดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นคำว่าเปิดแบบในคลิปนะคะ ให้เรากดเปิดเขาก็จะลิงก์ไปที่แอป Shopee ในโทรศัพท์ของเรานะคะ เลือกภาษาที่เราใช้ค่ะ เปิ้ลเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ จากนั้นก็กดตกลงได้เลยค่ะ จะเข้ามาที่หน้าจอหลักของ Shopee ให้เราไปเลือกคำว่าฉันนะคะ อยู่ด้านล่างตามลูกศรเลยค่ะ
คลิกเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นให้เลื่อนลงมาข้างล่างอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นโปรแกรม Affiliate ค่ะ กดเข้าไปตามลูกศรชี้เลยนะคะ พอกดเข้ามานะคะ การสร้างรายได้ใน Shopee Affiliate นั้นเราสามารถที่จะเอาลิงก์ไปแปะได้ทุกที่ตามแอปที่มีให้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram Twitter YouTube Facebook อื่นๆ
และแอป
ถ้าเรามีนอกเหนือจากนี้ด้วยค่ะตัวอย่างนะคะ
ยก
พี่เปิ้ลจะเพิ่ม Facebook เข้าไปค่ะ เพิ่มลิงก์ Facebook ที่จะสร้างรายได้คู่กันกับ Shopee นี้นะคะ พี่เปิ้ลก็จะไปเอาลิงก์จากหน้าโปรไฟล์ของพี่เปิ้ลนะคะ มาใส่ลงตรงนี้ค่ะ ไปกดคัดลอกลิงก์โปรไฟล์นะคะ พอเรากดลิงก์โปรไฟล์แล้วเราก็ไปที่หน้า Shopee หน้าเมื่อกี้เพื่อที่จะเพิ่มลิงก์ของเราเข้าไปแล้วก็กดบันทึกนะคะมาให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
ถัด
แล้วก็อีเมลที่สำหรับติดต่อ รหัสแนะนำนะคะ ถ้าอยากให้พี่เปิ้ลเป็นคนแนะนำก็ใส่รหัสพี่เปิ้ลตามนี้ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็กดฉันยืนยัน แล้วก็กดยืนยันอีกรอบนะคะ จากนั้น Shopee เขาก็จะมีข้อความต้อนรับของเรานั่นเอง แล้วก็กดตกลงไปนะคะ จากนั้นให้เราไปที่หน้าชั้นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปที่โปรแกรม Affiliate อีกรอบนะคะ พอเข้ามาหน้า Affiliate ให้เราไปที่ฟันเฟืองด้านบนขวามือค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ หน้าถัดมานะคะ จะให้เราใส่ชื่อบัญชีค่ะ เราคลิกเข้าไปตรงบัญชีก่อนนะคะ พอคลิกเข้ามาบัญชีแล้วก็จะมีชื่อ เราสามารถที่จะคลิกตั้งชื่อของเราได้ ชื่อผู้ใช้ หมายเลข Affiliate อันนี้คือทาง Shopee ให้เรามาแล้วนะคะ แล้วก็ประเภท Affiliate เป็นรายบุคคลค่ะ วันเดือนปีเกิดของเราถูกต้องไหม ถ้าไม่ถูกก็แก้ไขได้นะคะอาชีพเลือกเป็น
อา
Content Creator นะคะ แล้วก็หมวดหมู่เฉพาะ เราคลิกเข้าไปเลือกว่าเราสนใจหมวดหมู่ไหนบ้าง ตัวเป็นเองเลือกทุกหมวดหมู่เลยค่ะลืมกดบันทึกด้วยนะคะ
อย่าลืม
กลับมาที่หน้าบัญชีเหมือนเดิมนะคะ ไปที่แพลตฟอร์มที่โปรโมทค่ะ พอเรากดเข้าไปแล้วก็จะมาหน้านี้นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะเอาทุกแพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่ค่ะ มาใส่ได้เพิ่มแพลตฟอร์มเข้าไปในการโปรโมทได้นะคะ กดเอาลิงก์จากทุกที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok นะคะ
ติ๊ก
Twitter และอื่นๆที่เรามีอยู่ทุกแพลตฟอร์ม เราสามารถเอามาเพิ่มใส่ตรงนี้ได้นะคะ ตอนนี้ทุกแพลตฟอร์มสามารถสร้างรายได้กับ Shopee ได้ ตรงนี้พี่เปิ้ลเอาลิงก์ Facebook ลงไป พี่เปิ้ลก็จะกดยืนยันนะคะ หน้าถัดมาค่ะ เขาก็จะถามว่า Shopee Affiliate ต้องการที่จะเปิดแอป Facebook เพื่อทำการยืนยันช่องทางการโปรโมท เราก็กดทำต่อนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ User แล้วก็ Password รหัสผ่านของ Facebook อะค่ะ เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบเพื่อความปลอดภัยอะค่ะ ระบบเขาแจ้งเตือนว่ามีการเข้าใช้อุปกรณ์อีกเครื่องหนึ่งอยู่ เปิ้ลก็ได้ไปกดยืนยันแล้วนะคะ จากนั้นก็จะเข้ามาในระบบของ Facebook ของเปิ้ลนั่นเองค่ะ พอเข้ามาแล้ว Facebook จะถามว่าดำเนินการต่อในชื่อของเราไหม เราก็กดยืนยันไปนะคะ ถ้าเรามีเพจนะคะ เขาก็จะถามเราว่าเราต้องการที่จะเชื่อมต่อเพจเนี้ยทั้งหมดเข้ากับ Shopee ไหมคะ ของพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลกดร่วมทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าไม่มีก็กดถัดไปได้เลยค่ะ ในกรณีที่มีเพจนะคะ ก็ Shopee จะขออนุญาตว่าให้ดำเนินการอะไรได้บ้าง กดเป็นแถบสีน้ำเงินทั้งหมดเลยค่ะของพี่เปิ้ล ก็คือ Shopee สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Facebook ของเราได้ ถ้าเราเอาลิงก์มาวางยอดเงินนะคะ ก็จะเข้าตามที่คนกดลิงก์เข้าไปนั่นเองค่ะ แต่คนที่ไม่มีเพจไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่ายังไงคุณมีโปรไฟล์อยู่แล้ว ก็สามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นกดเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ Facebook เขาก็จะยืนยันกับเราว่าลิงก์ Shopee กับ Facebook เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แค่กดตกลงด้านล่างค่ะ กลับมาที่หน้าเดิมดูช่องทางการติดต่อนะคะ ว่าถูกต้องไหม เราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วก็กดกลับไปนะคะ หัวข้อถัดไปนะคะ ให้เรามาเพิ่มการชำระเงินค่ะ กดการตั้งค่าเข้าไปเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ประเภทบัญชีให้เลือกบุคคลทั่วไปค่ะคำนำหน้าเราก็กดนะคะ ว่าจะเป็นนายนางนางสาว หรือว่าอะไรนะคะ ชื่อจริงแล้วก็นามสกุลใส่เป็นภาษาไทยได้นะคะเบอร์โทรศัพท์ของเราว่าถูกต้องไหม
เช็ค
ถ้าไม่ถูกก็แก้ไขค่ะ แล้วก็ที่อยู่คลิกเข้าไปกรอกที่อยู่ปัจจุบันของเราให้ชัดเจนนะคะ แนะนำให้ใส่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนค่ะนั้นก็กดต่อไปได้เลยนะคะ
จากนั้น
หน้าถัดมาจะเป็นข้อมูลธนาคารนะคะ ใส่ชื่อธนาคารที่เราจะต้องการจะใช้กับแอปนี้นะคะ แล้วก็ชื่อสาขาธนาคาร ชื่อบัญชีธนาคารค่ะ กรอกให้ถูกต้อง แล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคาร กรอกแบบเลขชิดกันไปเลยนะคะ ไม่ต้องเว้นวรรคค่ะ จากนั้นให้เราอัปโหลดภาพถ่ายหน้า Book Bank ของเรานะคะ หน้าบัญชีธนาคารนะคะ เราก็กดต่อไปได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของข้อมูลภาษีนะคะ ให้เราอัปโหลดหน้าบัตรประชาชนของเราขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เลขประจำตัวผู้เสียภาษีเป็นเลขบัตรประชาชนเรา 13 หลักค่ะ กรอกติดกันเลยนะคะ ไม่ต้องเว้นวรรคค่ะ คุณทำการจดทะเบียนภาษีหรือไม่ ให้ตอบว่าไม่นะคะ แล้วก็กดส่งได้เลยค่ะ Facebook จะสอบถามเพื่อยืนยันอีกครั้งให้เรากดยืนยันนะคะ จากนั้นนะคะก็กดโอเคค่ะ
หลังจากที่เรากรอกข้อมูลทั้งหมดจบแล้วเหมือนที่พี่เปิ้ลพาทำนะคะ ก็จะอยู่ในกระบวนการตรวจสอบนั่นเองค่ะ Shopee เขาจะทำการตรวจสอบแล้วก็ทำการอนุมัติให้เรา หลังจากนี้คลิปต่อไปพี่เปิ้ลจะพาทำตั้งค่า Partner Affiliate ใน Facebook นะคะ ไปดูวิธีการในคลิปถัดไปเลยค่ะ